ไม่เชื่อห้ามลบหลู่ ดวงดาวเคลื่อนย้ายในครั้งนี้จะทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารนั้นมีการปรับเปลี่ยน ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หากใครคนไหนก็ตามที่ได้เกิดในวันอังคารได้รับฟังคลิปนี้ถือว่าโชคดีและใครคนไหนก็ตามที่เกิดในวันอังคารไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแฟนจงแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนเหล่านั้นได้รับฟังสิ่งที่คนเกิดในวันอังคารจะได้รับหลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วจะได้ร่วงรู้ถึงเคล็ดลับที่จะทำให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารช่วงที่ดวงดาวเคลื่อนย้ายครั้งใหม่นี้ทำให้ ตนเองนั้นโชคดีการสร้างบุญบารมีชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารนี้ จะไม่อับโชคจะไม่อับจนจะไม่ลำบากในช่วงที่ดวงดาวเคลื่อนย้ายครั้งนี้จงแชร์คลิปนี้ออกไปให้เขาเหล่านั้นได้รับฟังคลิปนี้ถ้าหากฟังคลิปนี้จนจบแล้วถือเป็นบุญบารมีอันใหญ่หลวงดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารจะไม่ลำบากหลุดพ้นความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวงดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดีความมั่งมีจะเข้ามาแทนที่ชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้ ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดหมอดูทุกๆสำนักต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่าดวงดาวเคลื่อนย้ายในครั้งนี้มีผลกระทบต่อคนที่เกิดในวันอังคารไม่ว่าตัวท่านนั้นจะเดินทำธุรกิจค้าขายอะไรจะหยิบจับสิ่งไหนหรือจะทำการค้าการขายหน้าที่การงานการเงินสิ่งต่างๆมีผลกระทบทุกๆอย่างในชีวิตดังนั้นแล้วคนที่เกิดในวันอังคารดวงดาวเคลื่อนย้ายในครั้งนี้มีทั้งโชคดีและโชคร้ายปะปนกันไปโดยเฉพาะหน้าที่การงานอาจจะได้รับการเลื่อนชั้น แต่สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารดวงดาวเคลื่อนย้ายในครั้งนี้ความโชคดีจะเข้ามามากกว่าดวงชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดีปีนี้นั้น จะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภครั้งใหญ่ โดยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูของคนที่เกิดในวันอังคารนี้บางครั้ง อาจจะทำให้จากที่ไม่เคยมีจากที่ลำบากอยู่ก็จะพ้นเคราะห์กรรมดังนั้นแล้วใครคนไหนก็ตามที่เกิดในวันอังคารนี้ให้หมั่นทำบุญสร้างสมบารมีให้มากๆเพราะดวงดีอาจจะมีบ้างและดวงร้ายอาจจะปะปนกันไปอาจจะทำให้ได้ขึ้นโรงขึ้นศาลดังนั้นแล้วหากใครคนไหนก็ตามที่เกิดในวันอังคารนั้นไม่อยาก มีเคราะห์กรรมนั้นให้ทำตามอย่างนี้ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขอด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธขอด้วยอานุภาพแห่งคุณพระธรรมขอด้วยอานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์จงมาปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถินโอมสาธุสาธุสาธุนับตั้งแต่นี้ต่อไปขอให้ข้าพเจ้าดวงการเงินเปิดดวงการงานก็ขอให้เปิดให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยนับตั้งแต่นี้ต่อไปขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้มีเงินเก็บไม่ขาดสายไม่ขาดมือมีซ่องทำมาหากินขอให้ข้าพเจ้าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาทั้งหลายขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเฟื่องพูนไม่จบไม่สิ้นให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสามารถสร้างคุณงามความดีได้ตลอดอายุไข ปัจจโยโหตุสาธุ หากใครคนไหนก็ตามที่เกิดในวันอังคารได้ทำตามเส้นนี้แล้วยังลำบากอยู่ยังอับจนหนทางที่จะทำมาหากินไม่มีไร้คนดูแลไร้คนเมตตาผู้ใหญ่ไม่อุปถัมภ์ลูกหลานไม่รักนั้นให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอขมาบิดามารดาผู้มีพระคุณทั้งหลาย รวมไปถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่เรา โดย ตั้งขันธ์ห้าถ้าบิดามารดาอยู่ก็ให้ขอขมากับท่านเลยหรือท่านไม่อยู่แล้วหรือครูบาอาจารย์ไม่อยู่ให้เรานำขันธ์ห้าไปวางไว้ที่ ที่บูชาพระหรือหิ้งพระแล้วก็กราบสามครั้งขอขมาบิดามารดา ไม่ว่าด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้อย่าเป็นเวรเป็นกรรม แก่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวกราบสามที แล้วก็นำขันห้าไปไว้ที่หัวที่นอนของทุกท่าน ถือเป็นการแก้กรรม ขอขมากรรม จะทำให้ชีวิตของท่านรุ่งเรือง ทำอะไรก็จะดีไปหมด ไม่ว่าท่านนั้นจะค้าขายหรือประกอบกิจการการงานใดๆ ก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดี และอีกวิธีหนึ่งนั้นให้ท่านถือศีลทุกๆวันพระ ไม่ว่าจะเป็นศีลห้า ศีลแปด ถ้าหากท่านทำได้อย่างนี้ ถือเป็นวิธีขอขมากรรม แก้กรรม จะทำให้เป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน เหล่าเทพเทวดาก็จะปกปักรักษาคุ้มครองและช่วยเหลือตลอดไป และถ้าหากยังไม่ได้ดี หรือยังอับจนหนทางอยู่นั้น ให้ท่านนั้นหมั่นทำบุญแก่พระอริยเจ้า หรือพระสงฆ์ให้ทานแก่ผู้ยากไร้และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้อนี้นั้นจะเป็นการเบิกโซ่ เบิกลาภในการค้าขายให้ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา หากท่านทำตามเส้นนี้แล้ว รับรองและการันตีได้เลยว่าดวงชะตาชีวิตของตัวท่านนั้นจะพลิกเปลี่ยนจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ลำบากอยู่ จากไม่มีใครให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ก็จะมีคนให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู เทพเทวดาก็จะมาปกปักรักษา คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะมาให้โซ่ดลบันดาลทรัพย์ให้ท่านอย่างแน่นอน